อาจารย์โสรัจจะหรือนอสตราดามุสเมืองไทย พยากรณ์ดวงเมืองครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงเมืองครึ่งปีหลัง และใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยอาจารย์โสรัจจะก็ได้บอกว่า ดวงเมืองครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย ก็ได้เผยคำพยากรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเหตุเพศภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง เป็นคำพยากรณ์ภาพรวมตามดวงดาวแม้ว่าจะมีคำทำนายที่รุนแรงกว่าปีก่อนๆ และค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก แต่นอสตราดามุสเมืองไทยก็ได้กล่าวว่า จะขอเตือนเหมือนปีก่อนๆ ว่าเรานั้นอย่าหลงเชื่อและงมงาย เพราะวิชาโหราศาสตร์นั้น เป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงความคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้โดยครึ่งปีหลังนั้นการพยากรณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงทั้งหกเดือนสุดท้ายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ถดถอยในช่วงครึ่งปีหลัง การก่อการร้ายระหว่างอิสราเอล รัสเซีย จีน อเมริกา และจะไม่จบลงง่ายๆ อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆในเมืองไทยทั่วทุกภาค อย่างน้ำท่วม สึนามิ ภัยธรรมชาติ ตึกถล่ม คนตายนับไม่ถ้วนแม้กระทั่งสัญญาณความรุนแรงในเรื่องของโรคภัย สุขภาพที่จะต้องระวัง และปฏิทินการเมืองก็ยังคงเป็นที่จับตามองเรื่องการยุบสภา การปรับครม.หรือการก่อจลาจลยังคงจะต้องระวังอยู่ตลอด สำหรับใน อี พี ที่สามนี้เราจะมาพูดถึงการพยากรณ์ทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลัง เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยในเดือนพฤศจิกายน พายุโซนร้อนผ่านทั้งภาคกลางและภาคใต้ของประเทศไทย สร้างความเสียหายไปทั่ว ถนน สะพาน ทางรถไฟ เขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ และสาธารณูปโภคถูกทำลายสิ้น พายุโซนร้อนผ่านทางตอนใต้อย่างรุนแรง ชาวใต้จะต้องอพยพด่วน ชายทะเลฝั่งตะวันออกถูกพายุกวาดลงทะเลไปหลายร้อยคนจังหวัดชุมพรอาจจะโดนวาตภัยร้ายแรงอีก ทางรถไฟสายใต้ขาด รถเดินไม่ได้ โทรศัพท์เสีย ปลายเดือนจะเกิดพายุไซโคลนลูกใหญ่ พุ่งเข้าสู่ประเทศไทยอย่างร้ายแรงกว่าครั้งใดๆ ที่ผ่านมาโหมเข้าภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย คนงานในบริษัทใหญ่โตถูกลอยแพ รวมทั้งข้าราชการจะต้องถูกปลด สร้างความวุ่นวาย รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย บุคคลในเครื่องแบบจะมีบทบาททันที จะเกิดการจลาจล รัฐประหารครั้งใหญ่ จะเกิดการนองเลือด ผู้คนล้มตายเป็นเบื่อ ข่าวใหญ่ของโลกที่การเจรจาตกลงในปัญหาตะวันออกกลาง ซึ่งกำลังเคร่งเครียดหนัก อิสราเอลถูกบีบให้รองรับสิทธิชาวปาเลสไตน์ การเจรจาต่างๆไร้ผล และมีท่าทีจะเกิดสงครามอีก อียิปต์ อาหรับ และอิสราเอล เดือนนี้จะได้รับพิษร้ายจากดาวอังคาร ทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธเข้าหากันทันที จนบ้านเมืองพังพินาศ การเมืองไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจจะมีคนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง บ้านเราภัยธรรมชาติยังคงคุกคามต่อไปทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน และทางภาคใต้ น้ำจะท่วมใหญ่กว่าเมื่อปีก่อนๆ จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือต่อเลยมาถึงกรุงเทพ แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่จะพังทลายอีก น้ำจะไหลทะลักเข้าสู่หมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ ส่วนสหรัฐอเมริกาก็ยังคงตกต่ำ นโยบายต่างประเทศไร้ผล ผู้มีอำนาจถูกตำหนิ และมีการล้มเหลว มีฐานะงอนแง่นอยู่ในภาวะอันตรายอย่างยิ่ง ส่วนตะวันออกกลางที่ว่ามีลู่ทางจะตกลงกันได้นั้น ยังมองไม่เห็นภาพเขาอันนั้น แต่จะเกิดความแตกแยกในระหว่างกลุ่มอาหรับด้วยกันเอง ทุกอย่างยังไม่อยู่ในสภาพที่จะออมชอมกันได้ ส่วนอินเดียและปากีสถานเกิดวาตภัยอย่างรุนแรง สัตว์เลี้ยงและผู้คนล้มตายกันอย่างมากมายนับไม่ถ้วน ในส่วนของอิรักและอิหร่านก็ทำตนวางกล้ามขึ้นมาอีก แต่ก็จะถูกขนาบจนหมดฤทธิ์ และในเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำพยากรณ์มีดังนี้ค่ะ จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั่วประเทศ มีผู้คนล้มตายจำนวนมาก เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ที่ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ และสุราษฎร์ธานี หนักกว่าพายุเก คนจะตายนับพัน มหาสมุทรแปซิฟิก ออสเตรเลีย และหมู่เกาะต่างๆ จะต้องรับผลร้ายจากภัยธรรมชาติในระยะนี้ ส่วนประเทศอินเดียจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งใหญ่ จะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดและจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิตและภัยพิบัติที่ร้ายแรง ส่วนประเทศญี่ปุ่นก็ตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างทางเศรษฐกิจ และจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ธาตุลมจักทำอันตรายให้ รถไฟชนกันในฝรั่งเศส ตายหมู่เป็นจำนวนมาก ส่วนประเทศสหรัฐอเมริกานั้นอยู่ในระยะคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการศาสนาทั่วโลกจะได้รับผลกระทบกระเทือน และอาจจะมีการผ่าตัดครั้งใหญ่เกิดขึ้น ประมุขสำคัญทางศาสนาจะพบกับจุดอันตราย ธนาคารและสถาบันการเงินจะวิกฤตหนัก หุ้นตกอย่างแรง จะมีอุบัติเหตุตายหมู่ เกิดรถชนกัน คนตายหลายสิบคน เกิดภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค อาจจะต้องปลูกสวนครัวกันทุกครัวเรือน คนงานในบริษัทใหญ่โตจะถูกลอยแพ สร้างความวุ่นวาย รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ สงครามระหว่างสหรัฐกับตะวันออกกลาง การขัดแย้งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทำให้โลกต้องตกอยู่ในช่วงฝันร้าย ใช้กำลังทหารและอาวุธอย่างรุนแรงเข้าห้ำหั่นกัน มีผู้ถือหางทั้งสองฝ่าย อาณาจักรบริเวณที่จะเกิดจุดคาด ก็คือ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ อิสราเอล กลุ่มประเทศปาเลสไตน์ ออสเตรเลีย จีน รัสเซีย ฝรั่งเศสบ้านเมืองจะพังพินาศ ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมหาศาลจากอาวุธนิวเคลียร์ สงครามจะยังคงยืดเยื้อต่อไปจนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม และนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพยากรณ์ทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลัง ในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทางทีมงานของเราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ นอสตราดามุสของเมืองไทยก็ได้กล่าวตบท้ายไว้ว่า ไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง การพยากรณ์คำทำนายนั้นเป็นเหมือนไพ่คำเตือน การเตรียมตัว และให้ทุกคนนั้นตั้งอยู่บนสติ อยู่บนความระมัดระวังเหมือนทุกครั้งนั่นเองสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ